สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูทรายอีกแล้วนะคะ ในบทเรียนวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้ครูทรายจะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับการย่อความค่ะ การย่อความเป็นยังไงนั้น ก่อนอื่นเด็กๆอาจจะเคยอ่านหนังสือนิทาน บทความ หรือว่าอ่านบทสารคดีต่างๆนะคะ หรือแม้กระทั่งการดูการ์ตูน ดูละคร เด็กๆอาจจะเอาสิ่งเหล่านั้นไปเล่าให้คนอื่นๆฟังนะคะ แน่นอนว่าเด็กๆไม่จำเป็นจะต้องเล่าเนื้อหาทั้งหมด หรือสิ่งที่เด็กๆได้อ่านมาทั้งหมดนะคะ เด็กๆจะจำแค่ใจความสำคัญเท่านั้น ไปเล่าให้บุคคลอื่นฟังค่ะ หลักการย่อความก็เช่นเดียวกันค่ะ เราจะนำแค่ใจความสำคัญเท่านั้นนะคะ ไปเขียนหรือไปเล่าให้คนอื่นฟัง ด้วยวิธีการที่เป็นแบบของตัวเราเองค่ะ โดยการเรียบเรียงขึ้นมาใหม่นะคะ ส่วนความหมายของการย่อความเป็นยังไงนั้น ไปดูกันเลยค่ะ
การย่อความเป็นการสรุปใจความสำคัญของเรื่องที่อ่านให้สั้นกระชับเข้าใจง่าย
นักเรียนคะ เราได้ทราบความหมายของการย่อความกันไปแล้วนะคะ ต่อไปเราลองมาดูซิว่าหลักการย่อความมีอะไรบ้างค่ะ ข้อที่ 1 เลยค่ะ การอ่านเนื้อเรื่องโดยละเอียดให้เข้าใจนะคะนักเรียน ข้อที่ 2 ค่ะ การสรุปใจความสำคัญของเรื่องที่เราอ่านค่ะ ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะนักเรียน การระบุที่มาของเรื่องที่เราอ่านค่ะ และข้อที่ 4 ข้อสุดท้ายนะคะก็คือ การนำเรื่องไปเรียบเรียงใหม่โดยใช้สำนวนของตัวเราเองค่ะ ต่อไปคุณครูมีตัวอย่างเรื่องนกเพนกวินที่บินไม่ได้ไปรับชมกันเลยค่ะ
เพนกวิน นกที่บินไม่ได้ คนจำนวนมากคิดว่านกเพนกวินอาศัยอยู่ที่ใดก็ตามที่มีอากาศหนาวเย็น แต่ข้อเท็จจริงคือ นกเพนกวินมีถิ่นอาศัยอยู่แถบขั้วโลกใต้เท่านั้น มันอาศัยอยู่ในทวีปแอนตาร์กติก และเกาะใกล้เคียงกับประเทศเปรู ในสมัยโบราณ นกเพนกวินบินได้เช่นเดียวกับนกทั่วๆไป แต่ทุกวันนี้ปีกของนกเพนกวินมีลักษณะเหมือนพายสั้นๆ ใช้บินไม่ได้เลย เพราะมันไม่เคยได้ใช้ปีกมานานแสนนาน ปีกจึงหดเล็กลงเรื่อยๆ และแข็งไม่ยืดหยุ่น อย่างไรก็ตาม แม้จะบินไม่ได้ แต่นกเพนกวินก็ปรับตัวและพัฒนาตนเองจนเป็นนักว่ายน้ำที่เก่งกาจ โดยใช้ปีกที่เหมือนกับพายช่วยนั่นเอง จากหนังสือ 108 ซองคำถาม เล่ม 10 หน้า 993 ถึงหน้า 995 นักเรียนคะ เมื่อเราอ่านบทความจบแล้ว เราจำแนกเหตุการณ์ได้ทั้งหมด 4 เหตุการณ์ ดังตารางต่อไปนี้ค่ะ เหตุการณ์ที่ 1 ใคร นกเพนกวิน ทำอะไร อยู่อาศัย ที่ไหน แถบขั้วโลกใต้ อย่างไร ที่ที่มีอากาศหนาวเย็น ต่อไปเหตุการณ์ที่ 2 ค่ะ ใคร นกเพนกวินในอดีต ทำอะไร บินได้ ที่ไหน แถบขั้วโลกใต้ อย่างไร เหมือนกับนกทั่วๆไป ต่อไปเหตุการณ์ที่ 3 ค่ะ ใคร นกเพนกวิน ทำอะไร ไม่ได้ใช้ปีก ที่ไหน แถบขั้วโลกใต้ อย่างไร ทำให้ปีกหดเล็กลงและแข็ง ต่อไปเหตุการณ์สุดท้าย ใคร นกเพนกวินในปัจจุบัน ทำอะไร บินไม่ได้แต่ได้ปรับและพัฒนาตนเองจนว่ายน้ำได้ ที่ไหน แถบขั้วโลกใต้ อย่างไร ใช้ปีกที่มีลักษณะเหมือนพายช่วยพยุงตัว เมื่อเราได้เหตุการณ์ทั้งหมดจากใจความสำคัญแล้วนะคะนักเรียน ต่อไปหลักการข้อที่ 3 คือ ที่มาของเนื้อเรื่องที่เราอ่าน ซึ่งระบุไว้ใต้เนื้อเรื่องแล้ว ดังนั้นหลักการข้อสุดท้ายที่เราจะต้องทำในการย่อความก็คือการย่อความโดยใช้สำนวนของตนเอง ซึ่งจะได้ข้อความดังต่อไปนี้ค่ะ เพนกวิน นกที่บินไม่ได้ บทความเรื่องเพนกวิน นกที่บินไม่ได้ จากหนังสือ 108 ซองคำถาม เล่ม 10 หน้า 993 ถึง 995 นกเพนกวินอาศัยอยู่เฉพาะแถบขั้วโลกใต้ ที่มีอากาศหนาวเย็น แถบทวีปแอนตาร์กติก ซึ่งในอดีตนกเพนกวินยังบินได้เหมือนกับนกทั่วๆไป เวลาผ่านไป นกเพนกวินไม่ได้ใช้ปีก ทำให้ปีกหดเล็กลง และแข็ง ทำให้นกเพนกวินบินไม่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ ปัจจุบัน นกเพนกวินปรับและพัฒนาตนเองจนว่ายน้ำได้ โดยใช้ปีกที่มีลักษณะเหมือนพายช่วยพยุงตัว ก็จบกันไปแล้วนะคะ เด็กๆสำหรับตัวอย่างเรื่องการย่อความ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่ครูให้ไว้ท้ายคลิปนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ